นี่เลย ตะเอ๋ <laughs> น่ารักเชียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ก็ไปเลยนะคะ 7-11 ทุกสาขาค่ะ สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้ส้มมีของมาอวดค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นที่วางมือถือเพื่อนรัก ที่ใช้ เป็นสแตมป์แลกมานะคะที่ 7-11 นะคะ ใช้สแตมป์59 ดวงแล้วก็เพิ่มเงินอีก 1 บาทนะคะ พอดีไปซื้อของนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ มี e-stamp ในโทรศัพท์มือถือ 129 บาท ก็เลยใช้ e-stamp ซื้อข้าวกล่องนะคะ ใช้ไปประมาณ 80 กว่าบาท แล้วมันเหลือ 29 บาท เจ้าที่เขาบอกว่าทำไมพี่ไม่ สนใจอยากได้ที่วางมือถือน่ารักน่ารักเหรอคะ ใช้ e-stamp แลกพี่ก็จะได้ 2 อัน ก็เลยบอกว่าขอดูหน่อย เขาก็เลยหยิบมาให้ดู ก็เลยว่า มันน่ารักดี ก็เลยแลกมาอันหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจเขานะคะ เขาจะมีอยู่หลายตัวเลยนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลยอะค่ะ พอดีวันนั้นน่ะ เขาบอกว่า ตัวนี้อะทางสาขาได้มาโดยไม่ต้องรอ เพราะว่าปกติแล้วพวกของพรีเมียมของเซเว่นใช้สแตมป์แลกแล้วก็จะต้องนัดไปรับใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันนั้นน่ะเขามีตัวนี้อยู่ประมาณ10 อันนะคะ คือของหมดแล้วหมดเลย คือไม่ต้องรอ คือใครมาแลกก็เอาไปเลย ก็ไม่ต้องรอ ของหมดแล้วหมดเลย ก็คือมีทุกตัวเลยนะคะ มิกกี้ พูนะคะ ชิป เดล พิกเลต แล้วก็มินนี่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เขา บอกว่าสามารถที่จะ นำไปวางมือถือได้นะคะ วางของวาง อย่างตัวอย่างเขาอะคะ เป็นวางมือถือใส่แว่นตาแล้วก็พวกดินสอปากกาแบบนี้นะคะ ที่แรกมาเป็น พู นะคะ ที่วางมือถือเพื่อนรักพูนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะว่า เป็นยังไงแล้วดัดเป็นยังไงแล้วใช้งานจริงเป็นยังไงนะคะสำหรับ ของพรีเมียม ตัวนี้ที่วางมือถือค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันค่ะ แพ็กเกจดีมากเลยค่ะ แพ็กเกจดีมากเลยนะ แพ็กเกจดีมากนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลย แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้ หางดัดได้นะคะ หางดัดได้ หางดัดได้ แขน ดัดเข้ามา ดัดเข้ามา แขนดัดได้นะคะ เอาที่เราต้องการเลยนะคะ ขาก็ดัดได้นะคะ แบบนี้ ตัวดัดไม่ได้นะคะ ตัวแข็งนะ ตะอี <laughs> น่ารักเชียวค่ะ ดัดแล้วนะคะ ดัดเพื่อที่ให้เข้ากับตัวมือถือของเรานะคะ ด้านข้างที่เราดัดแล้วนะคะ หางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหน้า น่ารักอยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการนะคะ เป็นที่วางมือถือค่ะ ที่วางมือถือ เพื่อนรัก ที่เซเว่นนะคะ ใช้ e-stamp ค่ะ หรือว่าใช้สแตมป์ดวงก็ได้ 59 ดวง เพิ่มเงินอีก 1 บาท ส้มเป็นสาวกเซเว่นนะคะ ชอบ ที่เขาเหมือนกับว่าเขาคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ เขาจะมีแบบว่าช่วง บางช่วงก็จะเป็นแลกซื้อใช่ไหมคะ แลกซื้อก็จะลดลงไป 5 บาท 10 บาท ลดลงไปเยอะเลยนะคะ บางช่วงก็จะเป็นแจกสแตมป์สินค้าพวกที่ร่วมรายการแบบนี้ค่ะ ก็จะได้สแตมป์แบบเยอะส้มอ่ะก็จะไปเดินหาว่าตัวไหนได้สแตมป์เยอะก็จะซื้ออย่างพวกของใช้นะคะ สบู่ยาสีฟันที่เราใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็ได้ส่วนลดเพิ่มมาก็สามารถที่จะนำส่วนลดไปซื้อโน่นซื้อนี่ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ ใช้งานได้ดีนะ แต่ส้มไม่มีมือถือเครื่องหนึ่งนะคะ ส้มมีมือถือเครื่องเดียวเนาะ วางแบบนี้สมมุติว่านี่เป็นมือถือนะคะ ได้อยู่ได้อยู่ใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วนะคะ ส้มก็เอามาดัด ขานะคะ ขาเขาจะดัดได้นะคะ แขนก็ดัดได้ กลายเป็นหางก็ดัดได้ ก็จะกลายเป็นที่วางมือถือตั้ง ไว้ดูโน่นนั่นนี่นะคะ น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูว่ายังเหลืออยู่ไหมคะ ต้องไปดูว่ายังเหลืออยู่ไหม เพราะว่าส้มมาแลกมาแค่ตัวเดียว ถ้ายังคงมีของอยู่เดี๋ยวส้มจะแลกมาอีกตัวหนึ่ง น่ารักดีค่ะ น้องภูน่ารักมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ก็ไปเลยนะคะ 7-11 ทุกสาขาค่ะ ตัวนี้ 59 ดวงนะคะสำหรับสแตมป์แล้วก็เพิ่มเงินอีก 1 บาท ก็จะได้ที่วางมือถือน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ของส้มจนจบนะคะ เดี๋ยวลาไปกับน้องภู ดีค่ะ